ถ้าพูดถึงการตรวจพระในยุคนี้นะครับผมวันนี้เราตรวจกันได้ที่บ้านแล้วแค่ร้อยเดียวเท่านั้นรู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าแท้ได้ใบเซอร์การันตีโดย เอส เค สันขวาน by โอ๊ตบางแพนะครับผมถ้าหากไม่ออกผลไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวเลยครับคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพียงเพิ่มเข้ามาที่บ้านเขียว SK Check นะครับผมก็จะต้องเติมเพชรก่อนผมก็ได้ทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดที่รูปบวกนี้ได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรกดไปที่อื่นๆก็ได้นะครับผมอื่นๆนี้ก็คือพระที่ไม่รู้ก็มีนะครับหลังจากนั้นให้ถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านบนและด้านล่างนะครับผมขอชัดๆนะครับผม พระเก่าเก็บพ่อผมแท้ไหมครับส่งตรวจได้เลยครับส่งตรวจพระเครื่องสำเร็จเฮ้ยผลตรวจออกแล้วแท้ปลอมนี่เขาก็จะให้ใบเซอร์แบบนี้มานะครับแล้วเขาก็จะคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าพิมพ์ถูกต้องเนื้อโลหะหล่อติดคมชัดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมพร้อมปล่อยต่อนะฮะเกินราคาค่าเช็คผมก็เอาแล้วนะฮะ